สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบัว สโรชาโชว์บิลค่าไฟล่าสุดงงไม่อยู่บ้านทำไมพุ่งสูงขนาดนี้หลายท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับบัว สโรชานักแสดงชื่อดังน้องสาวคนสวยของบีมกวีล่าสุดมีเรื่องที่ทำเอาสาวบัวนั้นตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเห็นบิลค่าไฟ สองจุดสอง หมื่นบาทแต่เจ้าตัวและครอบครัวไม่อยู่บ้านเกือบสัปดาห์แถมที่บ้านของเธอนั้นก็ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ด้วยโดยทางด้านของบัว สโรชาได้เปิดเผยเรื่องดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมเปิดเผยบิลค่าไฟฟ้าพร้อมระบุว่าจากอากาศร้อนๆเจอค่าไฟเดือนนี้ไปคือหนาวเข้ากระดูกนะขึ้นมาแบบบ้าไปแล้วงงว่าทำไมขึ้นเพราะที่บ้านไปต่างประเทศมาเกือบสัปดาห์คนไม่ได้ใช้ไฟตั้งห้าคนแถมที่บ้านก็ติดโซลาร์เซลล์ด้วยเธอจะขึ้นทางค่าน้ำค่าไฟไม่ได้วอนผู้ใหญ่ใครสักคนช่วยดูแลค่ะกราบซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันมากมายขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิว ทเวนตี้โฟร์ ที วี ดอท คอม ขอบคุณค่ะ